Why are you running? Why are you running?
หลังจากที่นายเจมส์ทำคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับไอวี่นะนี่เตรียมไปทำแบบคลิปวิธีเล่นหรือคลิปวิธีแก้ทางรับมือแล้วแต่มันยังไม่พอทุกคนทีมงานบอกเอาไปอีก
Oh my God!
ข้อแรกนะครับคือปรับระยะเวลาในการสิงทุกคนจากปกตินะครับ cooldown ในการสิงผู้รอดชีวิตจะอยู่ที่ 40 วิครับก็จะถูกปรับเป็น 48 วินั่นเองนะเอาง่ายๆคือ nerf นั่นแหละ และข้อถัดไปนะทุกคนเมื่อเราจับผู้รอดชีวิตมานั่งเนี่ยครับภายในระยะ 20 เมตรของเก้าอี้จรวดนะเกจของผู้รอดชีวิตเนี่ยครับมันจะช้าลง 0.7 ก็จะปรับให้เหลือ 0.6 ครับอันนี้ก็คือ nerf นะทุกคนก็คือเกจมันจะขึ้นช้านั่นแหละไม่ต้องไปอ่านอะไรมากครับข้อนี้ฟังนายเจมส์เพราะว่าถ้าอ่านอาจจะงงนิดหน่อยและข้อถัดไปจะเป็นการปลดล็อก skill แรกนะทุกคนจากปกติเนี่ยครับเราปลดล็อก skill แรก cooldown ในการสิงผู้รอดชีวิตจะอยู่ที่ 30 วิครับคือมันจะลดเหลือ 30 วิจาก 48 วิ เขาก็จะ nerf ครับจาก 30 เขาก็จะ nerf เป็น 38 ฝั่งฮันเตอร์ไอวี่นี่คือกรีดร้องแล้วนะแต่ยังไม่หมดทุกคนคิดว่าแค่นั้นจะหมดละยัง
Oh my God!
เมื่อตอนที่เรา skill เต็มเนี่ยครับเราจะสามารถ teleport แล้วกระจายการกัดกร่อนภายในวงกลมได้ใช่ไหมจากปกตินะครับ cooldown จะอยู่ที่ 30 วิเขาก็จะ nerf ให้เป็น 38 วินั่นเองครับโอ้โห ฝั่ง sur นี่คือยิ้ม ยิ้มกุ้มกลิ่มฝั่งฮันเตอร์นี่คือโอ้โหกรีดร้องกันเป็นแถบครับ main ไอวี่ที่รอเล่นนะ ผมพูดตรงๆทุกคนผมไม่เคยเห็นตัวละครไหนที่มันโดน nerf หนักหน่วงขนาดนี้นะตั้งแต่เข้ามาแบบ nerf กระชั้นชิดอะใช้คำนี้ละกันคือเห็น nerf หนักหน่วงเห็นครับไอ้ลุงอะหนักกว่านี้อีกลุงนี่ nerf แบบ 30 กว่ารอบอะแต่ของไอวี่เนี่ยครับเคสมันจะต่างกันนะทุกคนเนื่องจากว่าคือตัวมันเพิ่งเข้าอ่ะแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่านายเจมส์ก็เพิ่งทำคลิป การ nerf 14 ข้อไปใช่ไหมจริงๆ 14 15 ข้อด้วยซ้ำอ่ะแต่ก็ยังจะ nerf อีก 4 ข้อนี่ก็ไม่ได้น้อยนะเนี่ยไอ้4ข้อเนี้ยหนักเอาเรื่องนะผมบอกเลยหนักสุดน่าจะเป็น2ข้อนี้ครับคือ cooldown ในการสิงผู้รอดชีวิตนั่นเองทุกคนจาก 40 มาเป็น 48 อาจจะเห็นว่า 8 วิมันก็ไม่ได้เยอะ แต่มันมีผลเยอะมากทุกคนแล้วก็การปรับ cooldown เนี่ยครับจาก 30 วิตอน skill ปลดล็อกขั้นแรกนะเป็น 38 วิอันนี้ผมว่าก็หนักครับไอ้สองสิ่งเนี้ยคือหนักเอาเรื่องนะลองลงมาก็น่าจะเป็นการกลัดก่อนจากเก้าอี้ครับข้อนี้ มันก็ทำให้การโซนเก้าอี้ลำบากขึ้นนะแต่ผมมองว่าคือถ้าฝั่ง sur เขาไม่รีบมาช่วยกันน่ะแล้วเราไล่ได้ไวเนี่ยครับ คือมันสบายอยู่แล้วอะไอวี่ทุกคนเขาก็เลยพยายามจะปรับให้มันโซนเก้าอี้ให้มันโหดน้อยกว่าหน่อยเพราะยังไงเราก็เห็นผู้รอดชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทีมงานเขาอาจจะคิดแบบนี้ครับส่วนข้อสุดท้ายถามว่าหนักไหมไอ้ที่ปรับไอ้กระจายการกัดกร่อนเวลา teleport ไปใช่ไหมก็ มันก็หนักครับมันจะไม่มีผลตอนช่วงท้ายๆเกมนะ ช่วงท้ายเกมเนี่ยเราก็จะ กระจายไปกลับได้ น้อยลงแต่ว่าถ้าท้ายเกมเรามีตาแดงอยู่แล้วเนี่ยสำคัญหลักๆมันคือการ tele นะผมมองว่าถ้าการ tele เนี่ย มันยังไม่ถูก nerf มันก็ยังพอได้มันก็ยังพอได้ ทุกคนจริงๆเขามีการ buff มาข้อหนึ่งครับนายเจมขอแทรกนิดนึงนะอันนี้คือแทรกเพิ่มเลยนะเขาจะ buff ในการลดระยะเวลาของการใช้ skill ร่างยีเทียนครับก็คือร่างปีศาจเนี่ยเวลากด skill มันจะแอนิเมชันสั้นลงครับ ถามว่าแตกต่างขนาดนั้นไหม แทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่างทุกคน คือมันแบบ ดูเอาแล้วกัน คือมันนิดเดียวจริงๆอ่ะถ้าเรามาเปรียบเทียบกันดูหน่อยครับดูจากวิดีโอมันเห็นความต่างครับแต่ว่า นิดนึง คือฝั่งขวามืออาจจะดูไวขึ้นก็จริงครับแต่ถ้าเทียบกับการ nerf เนี่ยครับการ buff มาข้อนี้ผมรู้สึกว่า นิดเดียวถ้าจะบอกว่าตบหัวแล้วลูบหลังอ่ะอันนี้ก็คงเป็นการลูบหลังที่เอาเล็บขูดไปด้วยอ่ะ มันแค่นั้นแหละทุกคน และอย่างอื่นๆเนี่ยครับก็จะมีการปรับ นิดหน่อยครับอย่างเช่นเราสามารถใช้ประตู warp เนี่ยหรือว่าประตู teleport นะหรือว่าจะเรียกอะไรก็ตามเหมือนทุกคนประตูย้ายร่างไอ้ skill ใหม่อ่ะ สามารถใช้ในโหมด Talon แล้วก็โหมด 8v2 ได้ครับแล้วก็จะปรับคะแนนการล่อนครับสำหรับ เวลาที่เราไปกดดีดเครื่องดีดของเล่นนั่นเองในทุกคนเนี่ยก็จะมีการปรับคะแนนครับคือมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะทุกคนอย่างเช่นก็จะมีการปรับโหมดซ่อนหาครับแผนที่โรงแรม map ชนะทาวนั่นเองนะย้ำว่าโหมดซ่อนหาครับไม่ใช่โหมดปกติโหมดปกติไม่ได้ปรับอะไรทั้งนั้นครับแต่ตอนนี้นี่คือโดน nerf มาเละเทะมากอ่ะผมเจอไอวี่ใน rank แบบพูดตรงๆในเจมก็ยังไม่แพ้นะครับน้องๆ แต่ว่าเข้าใจอยู่ครับว่าคนใน rank เขาอาจจะเพิ่งหัดเล่นนะทุกคน ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูคือไม่ใช่อะไรหรอกคลิปมันสั้นเกินไปแล้วเดี๋ยวหาอะไรมาต่อๆนะมันยาวๆกว่านี้หน่อยมาเรามาดูเกมที่นายเจมว่ากันนะทุกคน ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าคนที่เล่นไอวี่เนี่ยครับเขาก็เล่นเก่งนะหมายถึงว่าเล่นตัวละครอื่นน่ะ เขาเล่นดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะยัง ฝึกอยู่คิดว่างั้นนะ ประกอบด้วยกับเอาตรงๆเลยไหมทุกคน ผมรู้สึกว่าไอวี่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น <laughs> คือถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่แย่ครับเป็นตัวที่เล่นได้นะตัวที่เล่นได้ บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวตอนแรกนายเจบอกว่ามันเก่งเวอร์เลยไม่ใช่เหรอ ใช่ครับแต่ตอนนั้นทุกคนอย่าลืมนะว่าตัวละครมันยังไม่ถูก nerf แล้ว ดูดิตอนนี้รวมกันมันถูก nerf กี่ข้อเกือบ20ข้อ <laughs> nerf หนักไปทุกคนใช้คำนี้แล้วกันนะผมรู้สึกว่ามัน nerf หนักมากครับ แต่ ทำไมเขาถึง nerf ล่ะทั้งที่ตัวละครมันเพิ่งเข้าใช่ไหม อันนี้ผมคิดว่า เนี่ยแหละมันอาจจะมีคนที่เล่นเก่งเล่นช่ำครับเพียงแค่เราอาจจะยังไม่เจอนะไม่งั้นเนี่ยทีมงานคงไม่ nerf กระชั้นชิดขนาดนี้หรอกถามว่า tier ประมาณไหนตอนนี้ผมว่าไม่ S นะทุกคนตามความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกน่าจะอยู่ประมาณ อาจจะอยู่ประมาณ A นั่นแหละ A ก็เก่งนะไม่ใช่ A ไม่เก่งครับ ไม่ A A นั่นแหละ tele บ่อยขนาดนี้แถมเห็นเซอร์ด้วยผมว่า A แหละ A คือจะให้ B มันแย่ไปครับ แล้วช็อตนี้ก็ข้ามหน้าต่างไปก่อนนะถามว่านายเจมส์ ข้ามแบบหวังพึ่งบารมีหลวงพ่อเลยเหรอก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นทุกคนมองจากแสงเอาครับเนี่ยเห็นไหม มองจากแสงเอานะสังเกตไฟข้างหลังแล้ว เพราะว่าระยะการตีของฮันเตอร์เนี่ยครับมันไม่ถึงระยะส่วนปลายของไฟหรอกทุกคนส่วนใหญ่มันก็ ตีไม่ถึงอ่ะไม่ใช่อย่างถ้าเป็นหมึกอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะหมึกอ่ะถึงอ่ะ ระยะแสงไฟอ่ะไฟสีแดงอ่ะทุกคนแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยครับไม่น่าถึงนะ ถ้ามีก็อาจจะเป็นหมึกวูชาง แล้วช็อตนี้ก็ไม่มองหลังครับเพราะยังไงก็ข้ามไปก็ไม่มีผลอยู่แล้วเพราะโดนตียังไงก็ล้มครับ แถมฮันเตอร์เอาปิดหน้าต่างมาด้วยนะ นี่เลยทุกคน จุกแบบมองแวบหนึ่ง จุกแบบมองแวบหนึ่งแล้วก็สังเกตแสงไฟเอานะ นี่ขนาดมองแวบเดียวอะทุกคนสังเกตเห็นไหม ตอนที่นายเจมหันไปฟาดหันไปแทงอะเขายังกด skill ทันเลยนะคือแบบแป๊บเดียวจริงๆนะช็อตนั้นแล้วคาวบอยก็มาดึงนะครับ ผมคิดว่าวิธีการจุกกับไอวี่อ่ะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เอา perk บนมานะไม่ได้เอาพังไม้ไวมา ตอนเกจใกล้จะเต็มเนี่ยครับ อาจจะพับไม้อ่ะเราอาจจะหาไม้แล้วก็พับให้เขาพังไม้อย่างเงี้ย คือถ้าเขาไม่ได้เอาบนมาผมคิดว่ามีโอกาสครับที่ อาจจะไอเวลา stun เวลาที่เราเคลื่อนที่หาเขาเนี่ยมันอาจจะหายทันครับกว่าเขาจะพังไม้เสร็จนะ อาจจะพอมีเวลาให้เราได้กด skill ครับหรือไม่ก็พุ่งอย่างเงี้ยพุ่งหลบ เพราะเวลาในการเข้าหาไอวี่ทุกคนแต่ก่อนมัน3วิใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ nerf ให้เหลือ 2.5 วิแล้วครับมันก็ไม่ได้มันถามว่ามันนานไหมมันก็ระดับหนึ่งอะเพราะเวลาในการทำลายแผงไม้ของไอวี่เนี่ยครับมันประมาณ 2.54 วินะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เอา perk บนมาผมว่าน่าจะทันครับแต่ว่ามันอาจจะลำบากตรงที่ เราอาจจะ โดนเกจให้แบบให้มันเป๊ะๆมันต้องกะเป๊ะจริงๆนะทุกคนแบบใกล้จะโดนอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยกดพับไม้ใช่ไหมล่ะ มันต้องหาจังหวะให้แบบนั้นหน่อยอะ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ วิธีที่ง่ายที่สุดคือหันมองแวบนึงเห็นไหมเนี่ยหันมองแวบเดียว แล้วเราก็จุกหาทางไป แล้วก็ใช้ skill ไปเพราะว่าตัวละครปัจจุบันอย่างที่บอกทุกคน skill มันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นนักบินฉี เจลิเดอร์อะไรพวกเนี้ย ไอวี่มีแค่ สบตาฉันหน่อยแล้วก็ แห่ใส่แค่นั้นน่ะ คือก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากเนี้ยอย่างที่นายเจมบอกครับตัวมันเป็นตัวโซนเก่งครับมันไม่ได้ไล่เก่งอะไรเวอร์วังไม่งั้นเขาคงไม่ให้ความเร็วในการเคลื่อนที่มาขนาดนี้หรอกทุกคน แต่ผมมองว่าไอวี่แพ้ทางฉีนะ เนื่องจากว่าตอนที่เราเกจใกล้จะเต็มแล้วใช่ไหมทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราฟาดอะแล้วเราหันมองไปเลยอย่างเงี้ยเราฟาดให้รีเกจ reset อะ ไอวี่ก็ตีไม่ได้นะฉะนั้นผมว่า ฉีเป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับที่ไอวี่เนี่ยไม่น่าไล่เท่าไหร่ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับแว็กอะทุกคน ทรงนั้นเลยอะ แต่พอมาคิดดูจริงๆแล้วอะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ พอผมมาดูแล้วผมลองมองว่าเอ้ยไอวี่อะมันก็ไม่ได้ไล่แย่ครับ สมมติว่าเราเอา skill ไปสิงเซอร์แล้วใช่ไหม คือถ้าสมมุติว่าเรากด skill จากร่างยีเทรียนเนี่ยครับ มันได้เกจแน่ๆคือ 50 ชาร์จ บวกกับถ้าสมมติว่าเรารอจังหวะที่เซอร์หันมาอย่างเงี้ย มันต้องมีสักแวบหนึ่งแหละที่เขาหัน ถ้าสมมติว่าเรากดทันเนี่ยครับ มันก็ได้แผลหนึ่งแน่ๆแล้วนะ แล้วประกอบกับเอ้ย เราก็เอา blink ไปอยู่แล้วอ่ะ ส่วนใหญ่ไอวี่อ่ะ แล้วก็ blink ยัดแค่นั้นผมว่ามันก็น่าจะเก็บเซอร์ได้แล้วนะ ผมเลยมาคิดอีกทีนึงผมว่า ตัวมันยังมีข้อดีอีกเยอะอยู่ครับ อย่างที่บอกนะ ผมให้ tier A เนี่ย มันก็ยังไม่เสมอไปครับ มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ อาจจะเก่งกว่านี้ หรืออาจจะแย่ ไม่ผมว่าไม่น่าแย่กว่านี้แหละ ผมว่า tier A ขึ้นไปอ่ะประมาณนี้แล้วกัน A ขึ้นไม่น่าต่ำกว่า B ครับตัวเนี้ย ที่ให้ A เนี่ยไม่ใช่ A บวกนะทุกคน A ธรรมดาครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องบัตเอรอนนั่นเองนะ แล้วก็น้องเบนโต น้องชิคเก้นลัน น้องตอนอ แล้วก็น้องเกรซนั่นเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ และอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ รีบไปอัดคลิปพากย์เกมแข่งดีกว่า ตอนนี้ คนน่าจะรอกันเต็มอยู่